ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปแรกของปี 2022 นะคะ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยนะคะ ถึงมันจะเป็นเดือนมกราปลายๆเดือนแล้วก็ตามนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เป้ก็จะมาพูดเรื่องลดน้ำหนักเหมือนเดิมนะคะทุกคน หลังจากที่เป้ห่างหายไปนานมากๆนะคะ ก็คือน้ำหนักเป้ขึ้นไปเป็น 59 กิโลค่ะทุกคน ก็คือขึ้นไปอีกแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้น้ำหนักเป้ลงมาแล้วนะคะ ลงมาเหลือ 55 กิโลแล้วนะคะ ซึ่งเป้ใช้เวลาลด 2 เดือนด้วยกันค่ะทุกคน ดูนานใช่ไหม 2 เดือนลดแค่ 4 โลนะคะ แต่สำหรับเป้มันก็ถือว่าเยอะนะทุกคน เพราะว่า 2 เดือนที่ผ่านมาทุกคนมันมี 60 วันใช่ไหม แต่เป้หลุดไปแล้ว 30 วัน ก็คือลดจริงๆประมาณ 30 วันนะคะ หรือบางทีอาจจะไม่ถึงก็ได้นะคะ ก็คือเหมือนแบบ คือหลุดบ่อยมากๆที่ผ่านมานะคะ แต่น้ำหนักมันก็ยังลงนะคะทุกคน เป้ลดครั้งนี้เป้ลดโดยวิธีการคุมอาหารอย่างเดียวเลยนะคะ ไม่ได้ทำ IF ไม่ได้ออกกำลังกาย ไม่ได้กินคลีน ไม่ได้อะไรทั้งสิ้น ก็คือคุมอาหารอย่างเดียวและหลุดบ่อยมากๆด้วยนะคะ แต่น้ำหนักมันก็ยังลงมาให้นะคะ 4 โลนะคะ ซึ่งคลิปนี้เป้จะมาปฏิญาณตนกับตัวเองและทุกๆคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ว่าต่อจากนี้เป้จะลดน้ำหนักจริงจังนะคะทุกคน จริงจังครั้งที่100ครั้งที่ล้านก็ตามนะคะ ก็คือเป้จะลดน้ำหนักจริงจังแล้วนะคะ ซึ่งต่อจากนี้นะคะ เป้จะลงคลิปลดน้ำหนักของตัวเองนะคะ อัปเดตอาหารและอัปเดตวิธีการลดน้ำหนักของตัวเองนะคะ ทุก 7 วันนะคะทุกคน แล้วเราก็จะมาอัปเดตกันไปจนถึงน้ำหนักเป้ถึง 45 กิโลเลยนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะน้ำหนักเป้อยู่ที่ 55 กิโลค่ะ สัดส่วนเป้นะคะ เอวอยู่ที่ 27.5 นะคะ สะโพกอยู่ที่ 38 ค่ะทุกคน ต้นแขนอยู่ที่ 10.5 นะคะ แล้วก็ต้นขาอยู่ที่ 22 สิ่งที่เป้อยากลดมากที่สุดเลยนะคะ คือต้นขาค่ะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ 55 ก็จริง แต่ขาเป้ยังเบียดกันอยู่เลยนะคะทุกคน แล้วก็แขนด้วยนะคะ แขนก็คือเหมือนแบบเนี่ยทุกคนมันห้อยอะ ไม่รู้จะทำยังไง ก็จะพยายามออกกำลังกายให้มันหายนะคะ ก็ถ้าใครดูคลิปนี้นะคะ เป้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการลดน้ำหนักครั้งนี้ให้เป้ด้วยนะคะ และถ้าใครอยากรู้นะคะว่า 2 เดือนเป้ทานอะไรบ้างนะคะ ที่ลดลงมา 4 โลนะคะ โดยที่แบบ ไม่อดอาหารเลยนะคะ แล้วก็หลุดบ่อยมากๆนะคะ สามารถไปดูได้ที่ TikTok Twitter แล้วก็ IG นะคะ พูดคุยกันนะคะ ไปทัก IG หรือ Twitter นะคะ จะเร็วกว่านะคะ สามารถทักไปถามทางนั้นได้เลย ถ้าใครมีอะไรอยากจะถามนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปนี้นะคะ เป้ก็จะลงอาหารคร่าวๆนะคะ ใน 2 เดือนให้ทุกคนดูว่าเป้ทานอะไรบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจในการลดน้ำหนักให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย